รู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลข 7 ตัว สวัสดีครับ ผมโจสโนวินนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP 48 งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เลขเด็ดเลขดังมาแล้วจ้า ในงวดที่ผ่านมา EP 47 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ที่ผมให้แนวทางเลขเด็ดโจสโนวินไปที่เลข 05 เข้าเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ออก 05 เดี๋ยวในงวดนี้เรามาลองติดตามกันต่อว่าเลขเด่นๆจะเป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ในงวดนี้จะตรงกับวันอาทิตย์ ผมได้เก็บตัวเลขตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปี 2566 เลขเด่นๆที่ออกในวันอาทิตย์จะเป็นเลขดังนี้นะครับ สถิติหวยที่ออกในวันอาทิตย์จะให้เลขเด่นไปที่เลข 1 เลข 9 และเลข 0 ก็สามารถจับเล่น 2 ตัวและ 3 ตัวได้ดังนี้ครับ สรุปแนวทางสถิติหวยที่ออกในวันอาทิตย์จะให้เลข 3 ตัวไปที่ 190 ตัดเล่น 2 ตัวได้ 90 10 และ 19 เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเลขเด็ดของโจสโนวินกันบ้าง ว่าในงวดนี้เลขเด็ดโจสโนวินจะให้เป็นเลขใดติดตามรับชมกันต่อนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เลขเด็ดโจสโนวิน ในงวดนี้เลขเด็ดโจสโนวินจะให้เลขเด่นหลักไปที่เลข 1 เลข 3 และเลข 5 ให้เลขเด่นรองไปที่เลข 9 และเลข 0 ก็สามารถจับเล่น 3 ตัวได้ดังนี้ครับ เลขเด็ดโจสโนวินในงวดนี้จะให้เลข 3 ตัวไปที่ 135 193 และ 590 และเลขเด่นโจสโนวินจะให้เลข 2 ตัวเป็นเลขดังนี้ครับ เลขเด็ดโจสโนวินในงวดของวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 จะให้เลข 2 ตัวไปที่ 15 35 90 และ 93 เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นกันบ้าง ว่าในแต่ละสำนักจะให้เป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่น ในงวดนี้เราก็จะตามกันไปที่เจาะใจลุงหวัง เจาะใจลุงหวังในงวดนี้จะให้เลขเด่นไปที่เลข 6 และเลข 8 ให้เลข 3 ตัวไปที่ 865 มาตัวคร่าล้าน% ให้เลขเด่นไปที่เลข 6 และเลข 7 ปักหลักสิบล่างให้เลขเด่นไปที่เลข 0 เลข 1 และเลข 8 อาจารย์กร กาฬสินธุ์ให้เลขเด่นไปที่เลข 6 และเลข 7 ม้าสีหมอกให้เด่นบนไปที่เลข 1 และเลข 8 ให้เด่นล่างไปที่เลข 0 และเลข 4 แม่บุญเหลือให้เด่นล่างไปที่เลข 3 เลข 4 และเลข 5 เจ้าพ่อปากแดงให้เลขเด่นไปที่เลข 1 และให้เลขรองไปที่เลข 5 นกตาทิพย์ให้เลขเด่นไปที่เลข 1 และให้เลข 2 ตัวไปที่ 11 14 15 และ 19 เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นได้เลขดังนี้ครับ สรุปเลขดังรวมเป็นเลขเด่นในงวดนี้จะให้เลขเด่นไปที่เลข 1 เลข 5 และเลข 8 ก็สามารถจับเล่น 2 ตัวและ 3 ตัวได้ดังนี้ครับ สรุปแนวทางเลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นจะให้เลข 3 ตัวไปที่ 158 ตัดเล่น 2 ตัวได้ 58 15 และ 18 เปิดมิติพิศวงจงเพ่งดู ให้ได้รู้โชคหนุนนำวาสนา ลายเวทมนต์ในคัมภีร์ณมนตา เสกคาถาเลขบ้านเด่นงวดนี้รวย ผมก็ขอจบการนำเสนอรู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลข 7 ตัว EP 48 งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีถูกหวยร่ำรวย และขอฝากกดติดตามโจสโนวินกันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Okay. Yeah.